ล่าสุด เราก็ มาอยู่ที่ ตลาดพื้นบ้าน สีมุมเมืองทุกท่าน มาชมกันเลยครับว่ามีอะไรขายกันเยอะแยะ ไม่แพ้ตลาดไทยเช่นกันทุกท่าน หนัง มัดละสิบบาททุกท่านหนัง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 นี่เอาไปเผาแล้วก็ทุบทุบ กินกับข้าวเหนียวทุกท่าน อันนี้ก็หนังแบบต้มแล้ว หนังต้มแล้วโลละ สามสิบห้าบาท แบบต้มแล้วโลละสามสิบห้า อันนี้ดักแด้ทุกท่านดักแด้เนาะ ดักแด้ ถ้าไม่ทอดก็กินได้เลยดักแด้ อันนี้หอยหอยขม หอยขม อันนี้จิ้งหรีดทุกท่านจิ้งหรีด อันนี้แมงอะไรแมงชีซ่อนบ่แมงชีซ่อนเนาะอ๋อแมงชีซ่อนทุกท่าน อันนี้พวก พวกเส้นอะไรก็ไม่รู้เส้น ยี่สิบบาท อันนี้เห็ดที่เขาสับแล้ว เห็ดสับแล้วเขาสับ เอาไป ทำกับข้าวได้เลยทุกท่าน โอ้เขาเขาเอาไปแกงก็ไม่ต้องมาสับเองเนาะ โลห้าสิบบาททุกท่านโลห้า นี่แมงดาตัวละยี่สิบห้าบาทท่านแมงดา ตัวละยี่สิบห้าบาท แมงดา หอม อ่าอยู่หอมถึงเยอรมันพุ่นอ่ะอ่า หอมถึงเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอังกฤษ เนเธอร์แลนด์ทุกท่านหอมไปถึงนู่นเลย ถ้าใส่เครื่องบินไปนะโอเคนะ อันนี้หอยขม หอยตัดตูดแล้ว นี่เขาตัดตูดแล้วทุกท่านพร้อมแกงได้เลยนะแกงขี้เหล็ก อ่าขี้เหล็กอยู่ทางโน้นแล้วก็หนังอยู่ทางโน้น เอาไปแกงกับขี้เหล็กได้ทุกท่านอันนี้ปูนา อืม ปูนา ปูนาดองแล้ว ปูนาดองแล้วทุกท่าน สวยงามมากทุกท่านดองมาใหม่ๆสดๆโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้น ครับ โอ้ อันนี้ไข่ผำว่ะไข่ผำ ไข่ผำทุกท่าน แม่ค้านั่งอยู่นู้นแม่ค้า แม่ค้าคนสวยๆนั่นน่ะ นี่หอยเชอรี่ทุกท่านโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น หอยเชอรี่ หอยสตรอเบอรี่ไม่ใช่หอยเชอรี่เออ พูดผิดขออภัย นี่นะ มะกอกทุกท่านมะกอกโอ้ยมะกอกยังไม่สุกดียังไม่สุก อ่าเดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวสุก อันนี้ยังไม่ตัดตูด ยังไม่ตัดตูดโลแล้วสี่สิบห้าทุกท่านนี่ยังเลื้อยอยู่เลยเนี่ย ต้องจับเอาไว้ มันจะวิ่งหนีไปอยู่ที่อื่น อันนี้มะขาม อืมมะขามโลห้าสิบบาทน้องเปีย นี่น้องเปียเห็นนี่น้ำลายไหลเลยนะ ว่าไหม อ่ามะขามอ่อนมะขามอ่อนโลห้าสิบบาททุกท่าน อันนี้แพ็คละแปดบาท อืมฝากด้วยตลาดพื้นบ้านตลาดสี่มุมเมืองทุกท่าน แวะมาก็อย่าลืมเข้ามานะ มาอุดหนุนร้านนี้อืมหนุ่มหล่อๆแม่ค้าสวยๆ ขายคุณนะ นี่อะไร หนังบอก หนังกบไปย่าย อ๋อกบกบเขียดเขียด เขียดอีโม่ทุกท่านเขียดอีโม่ ร้านโอ้ซื้อของเสร็จแล้วสงสัยไปไม่หมดหรอกเยอะขนาดนี้โอ้โห ดูดิ ซื้อทีเดียวเยอะขนาดนี้โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับ นงดอนเมืองชาแนล ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ